ผู้กำกับเบิ้มดับยอมรับบาปแทนเพื่อน ภายหลังจากที่สารวัตรแบ้งค์นะครับมีการถูกสังหารจากมือปืนซึ่งเป็นลูกน้องของกำนันนก ส่วนตัวกำนันนกก็มีการถูกจับไปควบคุมตัวนะฮะและแจ้งข้อหาร่วมกันตามระเบียบ นอกจากนั้นยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอีก ยี่สิบ กว่านาย ถูกดำเนินคดีข้อหาอยู่ในเหตุการณ์ไปร่วมงานเลี้ยงโดนแจ้งละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และบางส่วนมีการถูกออกราชการไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ภายหลังก็มีการตรวจสอบนะฮะในเรื่องนี้ก็ไปตรวจพบเซิร์ฟเวอร์นะครับมีการถูกโยนทิ้งน้ำ แล้วก็มีการเก็บกู้ขึ้นมาและเปิดได้แล้วนะฮะช่วงหลังคือข่าวแจ้งออกมาว่าสามารถเปิดได้ ทีนี้เมื่อเปิดออกมานะก็มีการแง้มๆข่าวออกมาว่ามีตำรวจ ยี่สิบแปด นายพลเรือน ยี่สิบเจ็ด คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องและมีการออกหมายจับพลเรือนเพิ่มอีก ห้า นายนะครับที่ไปช่วยนะฮะปกปิดซ่อนเร้นพยานหลักฐานเอาอาวุธปืนไปทิ้ง ตรงนี้ก็มีการแจ้งข้อหาเพิ่ม ล่าสุดนะฮะก็ยังปรากฏว่า ผู้กำกับเบิ้มนะฮะหรือพันตำรวจเอกวชิรานะครับก็มีการ ยิงตัวเอง นะครับมีการใช้อาวุธปืนยิงตัวในในที่บ้านพักนะฮะ ในที่เกิดเหตุเบื้องต้นตำรวจตรวจก็พบว่าบอกเฮ้ยมีพิรุธหลายอย่าง นะฮะทั้งรอยคราบเลือดคือศพนอนอยู่แล้วมีคราบเลือดทารอบๆนะฮะเหมือนมีการพยายามทำลายพยานหลักฐานเอาผ้าถูนะฮะหัวกระสุนไปพบอยู่ในโรบอทนะฮะซึ่งเป็นเครื่องดูดฝุ่นทำงานอัตโนมัติอาจจะสั่งการโดยทางโทรศัพท์ ดูดรอบๆศพหัวกระสุนปืนเข้าไปนะฮะ นอกจากนั้นปรากฏว่าบริเวณใกล้ๆศพก็ไม่มีการพบโทรศัพท์ ไปโผล่อยู่เขตบางนานะฮะ ตรงนี้ถือว่าเป็นปมที่ว่าแบบเฮ้ยสงสัยกันเยอะมากบอกเฮ้ยถูกฆ่าตัดตอนไหม เป็นการแก้แค้นไหมหรือเป็นการทำลายพยานหลักฐานนะฮะ ตรงนี้ก็ยังมองกันหลายส่วนหลายส่วนนะครับที่เข้ามาตรวจสอบกันบอกว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ ซึ่งช่วงบ่ายที่ผ่านมากองพิสูจน์หลักฐานก็มีผลแง้มออกมาแล้วนะครับก็ปรากฏว่ายืนยันนะครับว่าในส่วนของการที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ทางผู้กำกับเบิ้มน่าจะเป็นการยิงตัวเอง เพราะพบนะฮะว่าจากการตรวจสอบ พบว่า บาดแผลนะฮะมีการถูกยิงเข้าที่ขมับขวา ทะลุด้านซ้ายนะครับโดยเป็นแนวเฉียง เฉียงทะลุด้านซ้ายกระสุนทะลุนะครับ แล้วก็เศษมันสมองปลิวติดข้างฝา เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการยิงตัวเองปืนมันจะกระดก พอนิ้วกระดกปั๊บมันจะดีดขึ้นด้านบนเขาจึงสันนิษฐานว่าไม่น่าจะเกิดจากการจ่อยิงหรือจับยิง เพราะว่าแนวกระสุนเฉียงได้ตามสรีระของร่างกาย นอกจากนี้เครื่อง เอ เอส เอส ก็ยังตรวจสอบพบเขม่าวดินปืน ทั้งมือซ้ายและมือขวานะฮะสันนิษฐานว่าใช้มือขวาในการจ่อยิงและมือซ้ายประคองนะฮะพอยิงโป้งก็คือมันก็จะเฉียงขึ้นด้านซ้ายเศษมันสมองปลิวออกติดกำแพง และมามีการจำลองลักษณะท่ายิงนะครับก็จะเป็นการยิงชันเข่า นะฮะตั้งเข่าขึ้นแล้วก็มีการยิง นะพอหลังจากยิงปั๊บก็หงายหลังลงนะครับ ตรงนี้เบื้องต้นก็มีการสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการฆ่าตัวเองยิงด้วยตัวเอง นะไม่น่าที่จะมีคนเข้าไป สังหารหรือเป็นการวางแผนฆ่าตัดตอนหรือแก้แค้นอะไร ซึ่งหลายคนก็ยังคาใจนะฮะเฮ้ยถูกจับมือยิงไหม มีคนเข้าไปซุ่มอยู่ในบ้านฆ่าตัดตอนไหมปิดปากไหม แก้แค้นไหมเหล่านี้ นะครับก็ยังวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อกองพิสูจน์หลักฐานเขาวินิจฉัยออกมามันก็ต้องฟังไปตามนั้นในส่วนของระบบราชการ แต่ถ้าเกิดว่าทางญาติผู้กำกับเบิ้มไม่ไม่อ่าไม่พอใจนะฮะหรือไม่ยอมรับในผลของกองพิสูจน์หลักฐาน ก็สามารถจ้างทนายความในการฟ้องร้องบุคคลซึ่งต้องสงสัยได้อันนี้ไม่ไม่ไม่ตัดสิทธิ์กัน นะฮะญาติผู้ตายถ้าติดใจการตายว่าไม่ได้เกิดจากการฆ่าตัวเองเป็นการเป็นการตายโดยผิดธรรมชาติก็สามารถฟ้องร้องไปที่ศาลได้โดยตรงนะฮะไม่ใช่ว่ากองพิสูจน์ชี้แล้วตำรวจชี้แล้วต้องยุติเรามีอำนาจมีสิทธิตามกฎหมาย สามารถที่จะฟ้องร้องบุคคลซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้กระทำให้เกิดความตายได้ในข้อหาเจตนาฆ่า นะฮะฆ่าไตร่ตรองด้วยซ้ำถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ทีนี้ถามว่าในส่วนของผู้กำกับเบิ้มเมื่อท่านเสียชีวิตลงไปแล้วหรือตายไปแล้ว ไม่ว่าจะตายด้วยฆ่าตัวเองหรือใครก็แล้วแต่ ถามว่าใครได้ประโยชน์นะฮะตายแล้วเกิดประโยชน์อะไร และมันมีผลต่อรูปคดีไหมนะฮะว่าในส่วนของรูปคดีจะทำให้ใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์ยังไง ซึ่งถ้าเรามามองในจุดนี้นะฮะโดยปกติ ในส่วนของการต่อสู้คดีอาญา เป็นสูตรเลยนะฮะว่าถ้ากรณีว่ามีผู้ต้องหาหลายคนมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น บุคคลอื่นๆนะฮะจะเป็นการพยายามโยนความผิดใส่กัน นะฮะยกตัวอย่างว่าเอาถ้าเช่นว่าเจอยาเสพติดในห้องนอนนะฮะสามคนอยู่ในห้องนอน ตรงนี้มันจะต้องมีคนหนึ่งเนี่ยฮะที่ยอมรับว่าเป็นเจ้าของยาเสพติดเพื่อนอีกสองคนมันถึงจะรอด แต่ถ้าไอ้สามตัวเนี่ยสู้กันหมดนะฮะเฮ้ยบอกไม่รอด ถือว่าลากคอกันเข้าคุกได้ทันที มองในส่วนของอ่าสารวัตรเบิ้มนะฮะผู้กำกับเบิ้มก็เหมือนกัน ตรงนี้ถามว่าเมื่อผู้กำกับเสียชีวิตลงใครได้ประโยชน์ มันก็ต้องมีนะฮะหรือกรณีคดีที่ว่าโด่งดังมาไอ้ปื๊ด จำไอ้ปื๊ดคดียิงได้ไหมนะฮะ สุดท้ายบอกไอ้ปื๊ดมันมีตัวตนไหมในเมื่อศาลยกฟ้องนะฮะหาตัวไอ้ปื๊ดไม่เจอ เอาไม่เป็นไรทีนี้เรามาดูส่วนของอ่าผู้กำกับเบิ้มทีนี้เมื่อท่านเสียชีวิตลง แน่นอนล่ะการสาวไปถึงข้างบนนะฮะหรือผู้บงการถามว่าไปถึงไหม ก็ต้องดูว่าทางผู้กำกับเบิ้มเนี่ยเป็นหุ่นเชิดของใคร นะฮะใครสั่งการใครบงการใครเป็นคนออกคำสั่งตรงเนี้ยมันจะถูกตัดเลยนะฮะเพราะว่าตรงนี้คือทางสารวัตรเบิ้มอาจจะรับหน้าเสือเต็มๆเพราะว่าสั่งการลงมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยผู้กำกับเบิ้มออกสติกเกอร์ผู้กำกับเบิ้มรับเงินรับสวยสั่งการวิ่งเต้น มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือมันจะเป็นการรับเคราะห์แทนตามสูตรของการต่อสู้คดีอาญา นอกจากนี้นะฮะถ้ามองถึง รูปคดีในส่วนของเพื่อนตำรวจ มันก็มีผลเหมือนกันนะฮะ กรณีว่าบอกเฮ้ยสารวัตรเบิ้ลเป็นตำรวจทางหลวงมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับกำนันนก คนอื่นเขาก็ไม่ได้เกี่ยวเขาเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนหรือเป็นตำรวจส่วนอื่นบอกไม่ได้เกี่ยวมีผลประโยชน์อะไรกำนันนก ที่มาบอกเฮ้ยก็เป็นเพื่อนของผู้กำกับเบิ้มทั้งนั้น นะฮะท่านมีรู้เห็นเอี่ยวกันอะไรมีผลประโยชน์เกื้อหนุน มันก็จะเป็นกลายเป็นว่า ความผูกพันความเกี่ยวข้องนะฮะหรือเหตุจูงใจก็จะโยนไปทางผู้กำกับเบิ้ม นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเพื่อนๆได้อานิสงส์ หรือแม้บอกเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ผู้กำกับเบิ้มสั่ง นะปืนเฮ้ยใครสั่งให้เอาไปยังไงมันก็ยังอาจมีการเบี่ยงเบนรูปคดีได้นะฮะเพราะในเมื่อผู้กระทำความผิดมีหลายคน บุคคลซึ่งไม่อยู่นะฮะจะเป็นการถูกโยนไปทันที ตรงนี้ก็ถือว่าทางผู้กำกับเบิ้มเนี่ย ก็มีส่วนนะฮะที่ว่าในการที่จะเข้าไปช่วยรูปคดีของเพื่อนๆและก็ในส่วนของเบื้องบน ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ กำนันนก ถามว่ากำนันนกตรงนี้ได้ประโยชน์ไหมบอกเฮ้ยถ้าเกิดว่ากำนันเบิ้มไอ้โทษนะฮะผู้กำกับเบิ้มกับไอ้หน่อง เขาดิวกันล่ะ เกิดเขาโยนไปว่าผู้กำกับเบิ้มเป็นการโทรสั่งนะฮะให้ทาง สารวัตรแบงค์เข้ามา ทีนี้เพื่อให้ไอ้หน่องจัดการบอกกำนันนกไม่รู้เรื่องก็อาจเกิดขึ้นได้นะฮะในการปรับรูปคดีของผู้ต้องหาที่เขาตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันอยู่ ถือว่ามีสิทธิ์เหมือนกัน นะฮะมีสิทธิ์ที่จะปรับรูปคดีว่าผู้กำกับเบิ้มเป็นผู้สั่งการไอ้หน่องก็เป็นไปได้ ดังนั้นการที่ทางผู้กำกับเบิ้มเสียชีวิตในครั้งนี้นะฮะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการที่ตัดสินใจนะฮะอยากยอมรับบาปคนเดียวรับผิดคนเดียวเพื่อให้เพื่อนๆยังอยู่รอดนะฮะก็ถือเป็นการแสดงสปิริตของลูกผู้ชาย นะครับเพื่อที่ว่าตัวเองยอมรับแบกรับแต่เพียงผู้เดียวเพื่อให้เบื้องบนและเบื้องล่างนะฮะและเบื้องต่ำปลอดภัย ตรงนี้เราก็ต้องมองดูว่าในเมื่อกองพิสูจน์หลักฐานพิจารณาออกมาแล้วมันก็คงต้องประมาณนั้นนะครับก็คงต้องยอมรับการพิสูจน์แต่ส่วนผลประโยชน์จะตกกับใคร รอดูกันต่อไป